นะครับหยดน้ำนะครับหยดน้ำนะครับก็เดี๋ยวนานาที่มองหาพวกรอกมือหนึ่งอยู่นะผมแนะนำเลยแนะนำให้ลองดูตัวนี้ก่อนนะลองพิจารณาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับมาสภาพ คือเกือบมือหนึ่งนะเกือบมือหนึ่ง นะครับ คือน้องๆมือหนึ่งนะครับนะเป็น Tatula นะครับ 100S นะครับ TW นะ TW นะครับรอบตัวนี้จะเป็นรอบ8ด้วยนะเป็นรอบ8นะรอบ 8.1 นะครับรอบเกียร์ นะรอบ8นะครับนะ รอบ8น้ำหนักรอก195 กรัมนะครับ max drag brake 5 กิโลนะครับนะ แต่มองหาพวกรอกมือหนึ่งใช้งานอยู่นะลองดูตัวนี้ก่อนนะครับนะมือหนึ่งก็ ราคานี้นะครับ หลายตังค์อยู่นะครับนี่นะผมบอกได้เลยว่าสภาพตัวรอกนี้นะกิฟแน่นอนนะครับนี่มาพร้อมคู่มือมีกล่องมีคู่มือพร้อมนะครับห่อถุงอย่างดีนะครับ ได้มานะ ต้องบอกว่ากิฟเลยนะครับตัวนี้นะ คือถ้าตีสภาพไปก็ 99.99% แล้วกันนะตัวนี้นะผมตีสภาพ 99.99% แล้วกัน นะครับนะเป็น DAIWA TATULA นะครับนะหมุนขวานะครับ ขวาเป็นรอบ 8.1 รอบ 8 นะครับนี่ Tatula นะครับใสๆสวยๆนะครับ นะครับ สวยงามมากนะถ้ามองถ้าจะซื้อนะถ้าจะซื้อมือหนึ่งนะลองมาดูมาประมูลดูตัวนี้ก่อน นะครับนี่รอบ 8 นะครับ แขนนะครับ สวยๆใสๆนะครับนี่สวยงามมากนะครับเฟืองจาระบงจาระบี นะครับตัวหนอนนะครับ ผลิตไทยแลนด์นะครับพวกนี้พวก Tatula นะครับส่ง งานไทยแลนด์นะครับหมุน ลื่นนิ่มนะครับนะเหมือนรอกใหม่นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวเกียร์ทรงเกียร์สายวิ่งปกตินะครับเนี่ย นะครับ ลูก spool นะครับเนี่ย แป้นกดต่างๆนะครับ นะ ตัวทีวี นะ ครับแดกเบรกมีเสียงนะครับ นะแผ่น เพจสีม่วงนะครับนะ เบรกระบบเบรกโอเคนะครับนะ เสร็จก็คลายเบรกออกหน่อยนะครับนี่นะครับ นะครับนะก็ตัว knob นะนี่สวยๆนะครับ นะครับ ของสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เปิดได้นะเดี๋ยว ผมไม่ได้ล็อกไว้แน่นนะ ตัว ฝาข้างนะฝาข้างนะก็เปิดแกะเปิดสกรูคลายสกรูตรงนี้ไปเปิดแล้วก็บิดลงนะ นะครับ ชุดจานแม่เหล็กนะครับ ดันเลดนะครับนะ ปรับ ตัวแม่เหล็กนะตัวขีดนะสังเกตขีดพวกนี้นะขีด นะครับ ก็ปกตินะครับ จานแม่เหล็กนะครับ เคลื่อนที่นะครับปกตินะครับ ไม่หมุนตามกันนะประมาณนี้ นะครับ ลูกสปูล ทาตูล่านะครับ สวยๆใหม่ๆนะครับนี่ นะก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้าคิดจะหาลอกใช้งานนะคิดจะซื้อมือหนึ่งพวกรุ่นนี้ก็ลองมาดูตัวนี้ก่อนนะครับนะเปิดประมูลตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวขอประกอบคืนก่อนนะครับ เอาตีสภาพนะ 99.99% นะ แทบไม่ได้ใช้ละมั้งเนี่ยนะครับของที่มาจากญี่ปุ่นนะ หมุนลื่นๆนะหมุนลื่นด้วยนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงดีกว่า นะครับ โอ้ยใส่ถุงก่อนนะครับ งานกล่องหมุนขวารอบ8นะครับ ทาทูล่านะครับ ประมาณนี้นะงานกล่อง DAIWA TATULA นะครับ100 XS นะครับนะรอบ 8.0 ต่อ 1 นะครับนะเบรก5โลนะครับ ทาทูล่า